สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวจารีเงินสองสีค่ะ ชื่อเล่นชื่อแป้นนะคะ เมื่อก่อนที่เป็นคนที่อารมณ์ร้อนไม่ยอมคนปากร้ายพูดตรงเกินไปมีความคิดในแง่ลบพี่แบกภาระปัญหาและความกดดันในชีวิตพี่รู้สึกว่าพี่ช่วยเหลือคนไม่ขึ้นเพราะว่าพี่ช่วยเขาแบบผิดวิธีเลยทำให้พี่มีปัญหาในด้านจุดนี้ผลเสียที่ตามมาคือไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ตอนนั้นเรามาภูเก็ตใหม่ๆเราก็ย้ายเข้ามาลูกหยีเขาก็เล่าเรื่องราวของพระเจ้าให้เราฟังรุ่งเช้าวันอาทิตย์เขาถามว่าเธอจะไปโบสถ์กับเราไหมแล้วก็เลยตอบเขาว่าเรายังจัดของไม่เสร็จเธอรอเราได้ไหมเขาก็รอแล้วก็ได้มาโบสถ์ค่ะครั้งแรกที่พี่ไปโบสถ์พี่รู้สึกได้รับการปลดปล่อยพี่ก็ขอบคุณพระเจ้าที่ได้ต้อนรับพระเยซูเข้ามาในชีวิตของพี่เมื่อได้สัมผัสความรักของพระเจ้าพระเจ้าก็ค่อยๆเปลี่ยนพี่ให้อภัยกับคนที่เรามีปัญหากับเขาด้วยแล้วก็เข้าไปกอดเขา พูดคุยกับเขาเป็นเหมือนความรักของพระเจ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หลังจากพี่มารู้จักข้าพเจ้า พี่ก็คุกเข่าขอพระเจ้าขอยอมจำนนต่อพระเจ้าขอพระเจ้าเข้ามาในชีวิตของลูกเปลี่ยนแปลงชีวิตของลูกเพราะลูกไม่ไหวแล้วเพราะพี่เจอปัญหาหนักสุดๆแล้วไม่สามารถควบคุมอารมณ์ตัวเองได้ไม่สามารถพูดกับใครได้นอกจากพระเจ้าแล้วก็ขอพี่เลี้ยงที่เข้าใจเข้ามาเติมเต็มและให้คำแนะนำแล้ววันหนึ่งพระเจ้าก็ส่งน้องเฟิร์นให้เข้ามาพูดคุยด้วยหลังจากเลิกโบสถ์แล้วเราก็ใช้เวลาในการพูดคุยแบ่งปันกันแล้วก็ได้รับการแก้ไขขัดเกลาไปเรื่อยๆก็น้องเฟิร์นหนุนใจให้เข้ากลุ่มแคร์ให้เฝ้าเดี่ยวเรารู้สึกว่ามันเริ่มจะ โล่งอกเราให้อภัยคนอื่นได้ทุกคนเราเข้าไปพูดคุยกับเขาได้เข้าไปกอดเขาได้ โดยความรักมาจากพระเจ้าค่ะ พี่ก็ขอบคุณพระเจ้าที่พี่ได้รับการอวยพรจากพระเจ้าได้มีงานที่ดีทำมีเจ้านายที่ดี support ครอบครัวของพี่พี่เป็นเหมือนครอบครัวของเจ้านายไม่ใช่ลูกจ้างแล้วก็เจ้านายก็ support ค่าเทอมของน้องบีม อุปกรณ์ต่างๆแล้วก็เจ้านายให้พี่ไปเรียนขับรถแล้วก็ให้รถสภาพดีมา1คันไม่ต้องผ่อนไม่ต้องดาวไม่ต้องมานั่งเครียดว่าเราจะมีเงินใช้ไหมเราจะมีเงินกินไหมเราจะ เป็นหนี้สักเท่าไหร่เราก็ขอพระเจ้าตอนนั้นก่อนที่เริ่มต้นจากที่เรามาเป็นคริสเตียนเราก็ขอพระเจ้าเนาะว่า ขอพระเจ้าทรงอวยพรให้เรามีรถมีบ้านและพระเจ้าก็อวยพรก็ขอบคุณพระเจ้าที่เติมเต็มในชีวิตของเราแล้วเราก็เป็นพรส่งต่อให้กับพี่น้องในคริสตจักร ปัจจุบันพี่ได้รับใช้งานของพระเจ้าในการเตรียมมหาสนิทค่ะนอกจากนี้พี่มีส่วนช่วยในการทำความสะอาดห้องข้าง control ห้องสมุดห้องเด็กอ่อนห้องประชุม
ข้ารักพระองค์พระเจ้าของข้า
ส่วนน้องบีมได้รับใช้พระเจ้าในกลุ่ม control นะคะพอเราเห็นน้องบีมได้รับใช้พระเจ้าเราก็เกิดความคิดที่จะ support ในกลุ่ม control ทุกคนนะคะเพราะจะได้เป็นกำลังใจให้กับลูกหลานที่เขารับใช้พระเจ้าเพราะเรามองชีวิตเด็กเหล่านี้ว่าเขา รับใช้พระเจ้าอย่างสุดจิตสุดใจสุดกำลังแล้วก็ถ้าเกิดว่าน้องบีมไม่ได้มาอยู่กลุ่ม control เราไม่รู้เลยว่า เด็กเหล่านี้รับใช้พระเจ้าหนักจริงๆแล้วเขาต้องเรียนเขาก็ต้องแบ่งเวลาอย่างชัดเจนเราก็เห็นคุณค่าของเด็กเหล่านี้เหมือนกับเขาเป็นลูกเราคนหนึ่งเหมือนกันเราก็ขอบคุณพระเจ้าที่ เป็นพระพรส่งต่อรู้สึกพี่มีความสุขมากเพราะว่าสิ่งที่พี่ให้ออกไปพระเจ้าก็เติมเต็มให้กลับมาอย่างมากมายแล้วก็เรารู้สึกเต็มอิ่มมีความสุขที่เราได้ทำค่ะ
ไม่มีในผู้อื่น
พี่ก็อยากจะหนุนใจพี่น้องทุกคนนะคะไม่ว่าเราจะเกิดปัญหาสิ่งใดปัญหานั้นจะหนักหรือแค่ไหนขอให้เรายืนหยัดกับพระเจ้าเดินกับพระเจ้าอย่างสัตย์ซื่อพระเจ้ามีแผนการทุกอย่างแม้ว่าเราจะต้องเจอมรสุมถึงขั้นขนาดเราไปไม่ไหวแล้วเราก็ยอมจำนนกับพระเจ้าอยากให้พี่น้อง ให้พระเจ้าเป็นที่หนึ่ง ดีกว่าเราให้พระเจ้าเป็นที่สองก็ขอบคุณพระเจ้าค่ะ
พระองค์ เพื่อข้าจะรักพระองค์มากกว่า มากกว่าสิ่งใดในชีวิตข้า ทุกสิ่งที่ข้ามีเป็นเพียงของที่ชั่วคราวแต่ความรักของพระเจ้า นั้นมันคงยืนนาน ให้โลกนี้ได้รู้จักกับความรักที่คงมั่นรักแท้ใน พระองค์